ทุกคนได้กล่องสุ่มมา มาเปิดกัน หน้าก็จะเขียนเป็นแบบนี้ เขาเขียนว่าเพื่อนให้ด้วย เพื่อนอะไรดี มา มาแกะกัน พอแล้ว หลับตาแล้วนะ จะได้อะไรกัน อะไรอ่ะ เอ้ย อะไรอ่ะ น่ารักมาก แต่เขาตัดทำไม แต่น่ารักอ่ะ เฮ้ย เอาไว้เขียนเล่นแบบนี้เลยเลย สมมติเราจะเขียนชื่อทุกคนใช่ไหมที่ติดตามเราก็เขียนได้เลย ตุ่มอันต่อไป หลับตา ได้เป็นกล่องอ่ะ มันคืออะไรเขย่ากัน มันมีแล้วเลย มันเขียนว่าสตีฟอ่ะ อยากได้สีไหน อยากได้สีนี้ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ไม่ในกล้องมันสวย มันมีสีให้เลือกหลายสีมากเลย ใช่เหรอ นี่ทุกคนนะจ้า มันไม่ออกอ่ะ เสียดาย อ่ะ อะไรอ่ะ เหลือสามอันสุดท้าย อันนี้เป็น ขีดแล้วฮะ ไม่มีอ่ะ อะไร